สวัสดีปีใหม่ Happy New Year สองพันยี่สิบเอ็ด ปีแห่งความรุ่งโรจน์รุ่งเรือง ปีแห่งความมหัศจรรย์ของชีวิต ปีใหม่นี้ขอให้พวกเราทุกคน ได้ใช้ชีวิตอย่างคนที่มีความสุข โชคดี และประสบความสำเร็จ ตามสิ่งที่เราปรารถนาไว้ทุกประการ และแน่นอนของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่จักรวาลได้หยิบยื่นมอบให้กับพวกเราทุกคน นั่นก็คือโอกาสที่ทุกคนจะเริ่มต้นลงมือทำลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับชีวิต ลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับตัวเอง และนี่คือช่วงเวลาสำคัญของยุคสมัยแห่งความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองที่เรากำลังจะได้รับพร้อมกัน คือของขวัญอันล้ำค่าของจักรวาลที่เริ่มต้นขึ้นในรุ่งอรุณ ของเช้าวันที่หนึ่งมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด และสิ้นสุดลงของปี สองพันยี่สิบ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ผมขอให้ทุกคนมีความสุข ค้นพบคุณค่าของชีวิต มีชีวิตอยู่ด้วยความรู้สึกที่รื่นรม ทรงคุณค่า เพียบพร้อมด้วยสติปัญญา และความอุดมสมบูรณ์ ทั้งสุขภาพร่างกาย และจิตวิญญาณ ขอให้พวกเราทุกคนมีความสุขและสำเร็จ ร่ำรวย รุ่งเรือง ตลอดไป ด้วยความรักจากหัวใจในนามของ The Master Coach Academy ผมขอบพระคุณทุกท่านที่ได้กรุณาติดตามงานของ The Master Coach และภารกิจร่วมกันของพวกเราในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือเราจะเดินทางไปด้วยกันเพื่อก้าวข้ามช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราทุกคน ได้ใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ และนี่คือการต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด Happy New Year สวัสดีครับ